ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็คือผมจะบอกว่า skin คอบร้าได้กลับมาอีกรอบแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็คือมันมานานแล้วแหละแต่มันกลับมาอีกรอบนะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ ผมเนี่ยไม่เคยมีมาก่อนผมก็เลยลองมาสุ่มนะครับ ผมเนี่ยไปเก็บเพชรในโหมดทั่วไปให้ครบ 9 เพชรครับ และผมเนี่ยก็เอากล่องสุ่มเวโต้กับชิ้นส่วนความทรงจำของโมโคออกไปนะครับคุณผู้ชม สุ่มครั้งเดียว ได้เฉยเลย อะไรครับเนี่ยเยสเอาเรื่อง เนี่ยผมเอาสองอันนี้ออกนะครับคุณผู้ชม แล้วผมก็สุ่มได้ครั้งเดียวเลย เฮ้ย เอาว่ะ นะเดี๋ยวผมก็อัปเกรดถึงเลเวล1แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าผมอัปเกรดถึงเลเวล2เมื่อไหร่ผมจะมารีวิวให้อีกรอบนะคะ ผมต้องเก็บเพชรก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่อัปเกรดอาวุธนะครับ นี่นะครับเลเวล1นะครับ อันนี้เลเวล2เลเวล3 4 5 6 7นะครับ MP40 นะถ้าเกิดว่า ครบเลเวล7เนี่ยก็จะได้ท่าทางไปเลยนะครับ ไปคุณผู้ชมวันนี้เราจะไปรีวิว MP40 คอบร้ากันในจัดอันดับ 44 นะครับ วันนี้ปากันครบตี้เลย มีซาว มีผม มีติวเตอร์ มีน้ำหนุนนะครับ มา เริ่มเลย เริ่มเลย จะไปรีวิว MP40 แล้ว มาคุณผู้ชม เราก็จะไปลุยกันในเกมเลยนะครับคุณผู้ชม มาคุณผู้ชมไปลุยกันเลยครับ วันนี้นะครับมารีวิว MP40 นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยอัปเกรดถึงเลเวล2ผมก็จะมารีวิวอีกรอบนะครับคุณผู้ชม เมื่อวานน่ะมีไลฟ์สดทาง Facebook นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จัก Facebook ผมเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับว่า Facebook ผมคืออะไรนะครับ จะได้ไปดูไลฟ์สดผมทันนะครับคุณผู้ชม ไป พวกนี้นะครับเล่น Free Fire เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าแค่ พวกนี้นะครับเล่น Free Fire ครับรีวิวท่าทางนะครับ ถ้าเกิดว่ากดไลค์รีวิว skin MP40 คอบร้าเยอะๆเนี่ยพวกนี้นะครับผมจะรีวิวท่าทางนะครับคุณผู้ชม
First blood.
Double kill. Ace.
เอาต่างกันแล้วครับ คุณติวเตอร์ตามมาตานี้เรามีจุดซุ่มที่ดีคุณตามมาตามมาตามมาเรามีจุดซุ่มที่ดีตามมาคุณติวเตอร์ รับรองว่าคุณติวเตอร์ต้องชอบแน่ๆมาตามมาตามมาตามมาคุณติวเตอร์คือแบบคุณติวเตอร์บอกว่าโอ๊ยไม่มีใครเห็นแน่ๆตามมา
เปล่า กินอ่ะเปล่า
แล้วดังนะ ออกไป
ตัวอ้อมตัวนึงตัวอ้อมตัวนึงตัวอ้อมตัวนึง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ได้แล้ว รีบรีบเร็วเร็วได้ได้ได้
เราอุตส่าห์คิดได้นะเนี่ยคุณ
มา เร็ว เร็วเร็ว เออ
เราเป็นคนคิดอันนี้เราเป็นคนคิด
สองตัวสองตัวข้างหน้าสองตัวข้างหน้าสองตัว
เตรียมจะ นี่นะ
First blood.
นั่นแหละนั่นเลย
Double kill.
แต่
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยยังเสมอกันอยู่เลยยังเสมอกันอยู่เลย
แต่ตังค์มันจะไม่เท่ากันนะดิคุณเหลือ1,300
คุณติวเตอร์เราขอถามอะไรได้ไหมว่าคุณติวเตอร์เคยค้นพบอันนี้ไหมคุณติวเตอร์เคยขึ้นไปปะ
ขึ้นไปนะ
ใครเคยเล่น PUBG บ้างเหรอครับ
เคยอยู่เหรอ
ตั้งแต่ปาระเบิด ขึ้นไป
ใช้ระเบิด แล้วจะเปิดอันล็อก
เฮ้ยร้องเพลงไฮไลท์ทำไมวะ ตอนนี้นะครับเรายังซื้อ MP40 ไม่ได้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวถ้าเกิดว่าซื้อ MP40 เราจะเล่นให้ดูนะ
มันมีเวกเตอร์คู่เลยใช่ไหม
First blood.
เอ้ยเวกเตอร์
Kill.
แตก เวกเตอร์กูแตก ยายไปบ้าน ยายขับยายไปบ้าน
มันอยู่ไหนอ่ะ
ปืนหน่อย
สวยแตก ในศพศัตรูมี MP40 ไหมเอามาให้เราหน่อยดิมีหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
มีแต่เวกเตอร์
อยู่ไหนกันวะ
เอองงเหมือนกัน
แคมป์เหรอ
คุณในด่านทะเลทรายมันมีบั๊กใต้ดินด้วยเด้อคุณ
ไม่ดี
ในด่านทะเลทรายเราเคยทำแล้วฝั่งศัตรูมีบั๊กใต้ดินด้วย
เรากระโดดน้องด้วย
มันอยู่บั๊กใต้ดินเปล่าคุณผู้ชมเอ้า อะไรอะ เอ้า
เอาแล้วมันก็
แอกไปเดี๋ยวไหนเดี๋ยวรออะไรอะครับ
ตอนแรกขึ้นมาตรงนี้ก็ยังไม่เห็นมีคน
วันนี้ไง MP40
ไม่ได้คือมันเจอแน่นอนนะ
เข้ายัง
มาดูความสวยงามใน
เข้ายัง
แลกกับไอวอลแลกกับไอวอล
เกมนะครับคุณผู้ชม MP40 คอบร้านะครับเลเวลอันนี้แค่เลเวล1นะคุณผู้ชม นี่ MP40 นะครับเป็นสีแดงๆเลยนะครับ ว้าวนะครับ ก็คือปืนเนี้ยมันจะบวก damage นะครับบวกอัตราการเจาะเกราะ1นะครับลดความเร็ว reload นะครับ
น่าจะ
ไม่เจอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยึดตรงข้างบนก่อนแล้วกัน มันจะได้ไม่
แนะนำเลย
มีคนล้าอ่ะ
มาสวยงามมากเลยระหว่างที่เพื่อนยิงกันอยู่
เฮ้ยมันเจอแล้วมันเจอแล้ว
มารีวิวปืนกัน
First blood.
ข้างข้างข้างคุณเลยข้างข้างคุณเลยผ่านจากบ้านเดี๋ยว
สวยมากเลยนะคะ
Double kill.
สวยสวย
เฮ้ยไอ้นี่โปรเปล่าวะ
ข้างข้างบ้านเดี๋ยวอ่ะ
เดี๋ยวนะคุณผู้ชมเดี๋ยวนะคุณผู้ชมลองคิดดูดีๆครับคุณผู้ชม ซองยาวมันต้องยิงสองนัดไม่ใช่เหรอถึงจะตายอ่ะเมื่อกี้มันขึ้นว่าอันนี้นะ
นั่นไงนั่นไง
ผมเลือดก็เต็ม200นะผมไม่ได้เลือด100นะ เต็มๆเลยอ่ะเมื่อกี้ คือนัดเดียวแตกอะครับน้องๆแล้วก็ซ้ำศพไปหนึ่งทีอะครับ แตกไปดิรออะไรอะไอ้คน
เอ้า
คือทำไมยิงคมเกินอะเมื่อกี้แบบ
แย่งของเราไปอ่ะ
มันไม่ใช่จังหวะอันนี้มากเลยนะมันแบบเป็นจังหวะชุลมุนมาก
ใครแย่งมา
เราไม่ได้แย่งนะเราเพิ่งไปเมื่อกี้
กิน MP40 นะครับ
ฟาวแน่เลย
นี่นะครับ
ไปเอาที่ซ่อมก่อน
ว้าวสวยงามอลังการมากนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าผมรีวิวคลิปนี้เสร็จถ้าเกิดว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้เยอะๆเนี่ยผมเนี่ยจะทำคลิปรีวิวท่าใหม่นะครับเอาไปแอคคนในโซนนะครับ
ไหน
ถ้ามีคนกดติดตามคลิปนี้เยอะๆนะ
ไอ้บอกอันไหน
แตก
First blood.
ใครอย่าละตัวนี้ด้วยละกัน
มาคุณผู้ชมเราจะใช้ MP40 คอบร้าไปช่วยเพื่อนกันนะครับ
เจอละมันอยู่ข้างล่างตัวนึง มันเจ็บหนักมันเจ็บหนักมันเจ็บหนัก ระวังข้างบนด้วยระวังข้างบนด้วยลาก่อน
Double kill.
ข้างบนข้างบนข้างบนตัวนึงข้างบนตัว อยู่ข้างหน้าคุณอ่ะ ไม่ใช่ทางนั้น นั่นแหละ มันลงไปแล้วมันลงข้างล่างไปแล้วมันลงข้างล่างไปเลย มันลงข้างล่างไปเลยเออ
แป๊บนึงนะครับคุณผู้ชมมันมีตัวลงข้างล่างไปผมต้องรีบไปช่วยเพื่อน
เอ๊ะช่องขอบคุณเลย
ไหนอะไม่เห็นมีเลย
เอาแต่เมื่อมันเห็นมันกระโดดลงอยู่นะ มันไล่เก็บทีละตัวแน่เลย
ผมต้องใช้ไฮไลท์อ่ะ
Triple kill.
เอ้าผมไม่ได้ทำเลย
ไหว
สำหรับวันนี้นะครับการรีวิว skin คอบร้าก็ขอจบลงมาเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดติดตามไปช่องวรการ channel ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าพรุ่งนี้นะคะผมจะเอาท่าใหม่ไปแอคนะครับ
เย้รักมันไปรถแล้ว เย้เย้
นะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดู skin ปืนกันเลยนะครับ นี่นะคะเป็น MP40 Cobra Level 1 นะครับคุณผู้ชมสามารถแสดงในล็อบบี้ได้นะครับค่าสถานะปืนนะครับ damage บวก1อัตราในการยิงบวก1ความเร็ว reload ลบนะครับคุณผู้ชมลบ2นี่แหละ มาคุณผู้ชมก็จบไว้เท่านี้ครับบ๊ายบายกับ MP40